วันแรกผมก็ชอบอยู่เลยใช่เลยใช่เลยไม่เคยโรยลา วันแรกผมก็ชอบอยู่เลยใช่เลยใช่เลยไม่เคยโรยลา
นะครับ ก็มีรักกับพาราวดีทำนะครับกับการแสดงในท้องเรื่อง คนสองเมีย
กลางใจ
หอม หน่อย จะได้ ไหม
ทำซะมั่ง ข้าไม่ได้เสือกครับ
เดี๋ยวจะกลับมาจัดการพวกมึงเดี๋ยวก่อนนะ
ที่ผายรูปร่างเหมือน
รูปร่างดีอย่างนี้เป็นโกงได้ไง
เฮ้ย มึงอะ ไอ้หลงตัวเอง
หลงที่ไหนวะ
เป็นใคร ฮะมาจากไหนมาไล่ปั้มลูกสาวของฉันคุณหญิงหนอดที่น้ำน้อยเหนียวหนักบ้าเปล่ารู้จักเปล่าเนี่ยฮะรู้จักเปล่าใคร
มาพูดจอดๆแบบนี้
ทำไม
นอตไหนจะไม่รู้จัก
มาจากหลังเขาสิมึงอะไม่รู้จักไอ้หนอดเนี่ยฮะ เสียสิทธิ์อะไรมาปั้มลูกสาวฉัน
ปากดีจริงๆนะเดี๋ยวพัดถอนงอกซะ อย่ามาปากดีนะ
ทำไม
ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ
ทำไมกูจะไม่รู้จักนู่นฟ้านู่นดิน
ให้นามว่าราชมนพเป็นเจ้าของแผ่นดินที่เธอยืนอยู่ เป็นน้องชายองค์อัศนัยเชื้อสายเจ้า เลยนะ นั่นนั่น
คุณแม่จะเป็นลมไหม
ต้องดุให้ตะคริวขึ้นคออย่างเงี้ย
คุณแม่อ่อนละทวยไปแล้ว เจ้า
ใช่ ดู
พระองค์เป็นเจ้าจริงๆหรือเพคะ
ว่ามันสง่าผ่าเผยขนาดไหน
เป็นเจ้า เป็นเจ้าซะด้วย เป็นเจ้า พระองค์เพคะ
ทำไม
อยู่ตรงนี้
ลองจับหัวดูสิ จับหัวทำไม จับเยอะ จับแล้วทำไม จะได้รู้ไงว่ามีผมอยู่
มโนภาพขึ้นมาผุด อดีตสะดุด จำได้ จะใช่ ลูกฉัน หรือไม่ใช่ แม่สุด ทำใจ นิ่งเฉย มองเขา ทั้งสอง ต้อง สะดุด มองเขา ทั้งสองต้องสับสน ใบหน้า เหมือนคน คุ้นเค
เฮ้ย
ย
ยืนทำไม